สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงาน 2 ชุดนะครับ เป็นของเวฟ110 LED 1 ชุด แล้วก็เป็นของเวฟ 125R 1 ชุดนะครับ หน้าหลัง ของรุ่นเวฟ110 จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์อย่างเดียวนะครับ แต่ของเวฟ 125R จะเป็นโปรเจคเตอร์พร้อมติดตั้งไฟ daylight ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแฟลชด้วย ใครสนใจสั่งทำนะครับ ติดต่อมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับ หรือติดต่อมาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชุดนี้เป็นชุดหน้าหลังพร้อมติดตั้งไฟโปรเจคเตอร์และไฟ daylight นะครับของเวฟ 125R นะครับ แล้วก็ลูกค้าสั่งไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแฟลชนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ชุดนี้ผมแถมไฟเรือนสีฟ้าแล้วก็ไฟเกียร์สีแดงให้นะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
อุบาทมาก รับไม่ได้ คือผมเนี่ยไม่ได้เหมือนคุณแมวเพชรมือไปโดนแล้วอยู่ดีมันแข็งตัวไม่ใช่ หำกูไปถูกับหมอนข้างไอ้สัส แล้วกู
โทรไปนู่นนี่นั่นคือมันไม่มีอะไรคือสมองจิตเขาอะคิดว่าเรามีคิดว่าเราต้องมีแล้วเราก็จะต้องมีให้ได้ในตอนนี้คือเขาคิดแค่อย่างนั้นแต่พอผลสุดท้ายเราเช็คโทรศัพท์แล้วมันไม่เจอเขาก็เหมือนแบบว่าอาละวาดเลยอย่างเงี้ยเหมือน
อาละวาดว่า
ประมาณว่าเหมือนแบบ